แชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
ต่อจากมูรินโญ่นะฮะ หลายคนบอกว่าคิวต่อไปอาจจะเป็นเยอร์เกนคล็อปของลิเวอร์พูลเพราะว่าแม้ว่าภาพของเขาอาจจะสวยเป็นสวรรค์สำหรับแฟนๆนกแดง แต่เรื่องของการใช้อารมณ์ทิ่มแทงกรรมการตอนนี้คล็อปอยู่ list ต้นๆแล้วนะครับ แต่ยังโชคดีครับพี่น้องที่นักบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ยังคงเป็นกู๊ดบอยและวันนี้ผมจะพาไปดูช็อตเด็ดของขวัญที่ครอบครัวลิเวอร์พูลมอบให้กันเอ้าซึ้งจัง ในโลกที่ไม่แฟร์เนี่ย คนเก่งรวยดัง เวลาอยากได้อะไรเนี่ยบางก็ได้ลดราคาพิเศษ บางคนได้ฟรี บางคนได้ของแถมได้ตังค์อีก แต่คนธรรมดาซื้อราคาเต็มครับ มาร่วมกัน balance ความยุติธรรมกันหน่อย ก็ต้องเริ่มจากคนบนยอดพีระมิด ซึ่งนักกีฬาหลายคนที่เงินเดือนมหาศาล เป็นตัวอย่างที่ดีครับ กุนอาเกโรกองหน้าที่เป็นตำนานเรือใบ Man Ci วันสุดท้ายที่สโมสรเนี่ยเขาแจกนาฬิกา 60 เรือนให้เจ้าหน้าที่ทุกคนครับ แล้วก็มีการเล่นเกมพิเศษนะครับ เพราะว่านักบอลส่วนใหญ่เนี่ยรถเยอะก็มีการจับเตี้ยวฮะผู้โชคดีได้รถหลักล้าน หลายคนเนี่ยชอบพูดว่าโถรวยแค่นี้จิ๊บจอยถ้าผมรวยผมก็ทำ อาจจะไม่รู้อะไรครับ ปกติเนี่ยคนยิ่งรวยเนี่ยเงินออกยิ่งยากนะครับไม่เชื่อลองไปขอยืมเงินคนเงินเดือน1 ล้านกับเงินเดือน 30,000 ดูแล้วกันว่าใครจะง่ายกว่ากัน แต่สังคมจะปังครับถ้าคนมี 30,000 ต่อเดือนใจแข็งขึ้น ก่อนอดตาย แล้วคนเงินล้านก็ควรใจอ่อนลงเพราะตายไปก็ขนเงินขึ้นไปไม่ได้เรื่องการให้มันอยู่ที่ใจมากกว่าเงินในกระเป๋าครับน่าเสียดายครับคนใจใหญ่มักจะมีน้อยคนใจเล็กมักจะมีล้นอย่างปีนี้หลายคนให้ของขวัญแชมป์จัดไปราคามหาศาลแม้จะไม่ได้รวยมากบางคน อ้างว่ามีเป็นร้อยเป็นพันล้าน เชิญไปคุยด้วยแต่ไม่เลี้ยงแม้กระทั่งน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว คนรวยมากๆต้องดูนี่ครับโรแบร์โต เฟอร์มิโน่นี่ฮะกองหน้าลิเวอร์พูลนี่ประกาศจบตำนาน8 ปีกับทีมจัดไป200 กล่องของขวัญให้กับทีมงานมีรูปมีข้อความขอบคุณมีเสื้อพร้อมลายเซ็นมีน้ำหอมยี่ห้อตัวเองเอ้าคนสบายแล้วสปอร์ตกันหน่อยพี่น้องและนักกีฬาไทยคนไหนที่เคยทำแล้วหรือกำลังจะทำบอกกันบ้างนะ